กราบสวัสดี FC สุภูสุคนครับมื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับมีรายการบั้งไฟบ้านคุ้มนะครับตำบลคูเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้บั้งที่หนึ่งโชคสมพรบวกสพรพิมลครับบั้งที่สองเก้าเจริญฟาร์มบวกสายพินครับบั้งที่สามดงบังยุคใหม่ครับบั้งที่สี่นครเสาสูงบวกนครดูไบนะครับบั้งที่ห้านะครับ เอ่อเหิมเหินฟ้านะครับผมบวกชัยเมฆานะครับ บั้งที่หกนครคังใหญ่ครับบั้งที่เจ็ดนครฟ้าหวนครับแปดเพชรสุพรรณนะครับเก้าแก้แดหนึ่งนะครับวงเล็บชาอัมพรครับบั้งที่สิบแก้แดสองนะครับยังบ่มีชื่อนะครับบั้งที่สิบเอ็ดนะครับเจ้าสัวหน่อยครับสิบสองอเฉลิมพลสิบสามโกวิทเบิกฟ้าสิบสี่จอเจริญสุขบวกนายกสิทธิ์นะครับ สิบห้าเพชรสีทองสิบหกสมคิดการเบาะนะครับสิบเจ็ดกองฟ้าสิบแปดแอดเทวดาสิบเก้าไผ่สีทองยี่สิบเขยวังหินยี่สิบเอ็ดกระจุกระจะนะครับยี่สิบสองฟ้าหลังฝนนะครับยี่สิบสามฟ้าไม่เสือโหยครับยี่สิบสี่ กุ้งเจริญทรัพย์ครับยี่สิบห้าเพชรสายท่านยี่สิบหกหวดทองคำนะครับผมว้าวนะครับผมตุลาการโดยอายแก่แดเมืองมหานะครับบวกอายสิมงคลราศีบวกหลอดลำชีนะจ๊ะคนดีนะครับผมอ่ะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับบ้านคุ้มนะครับสถานที่กว้างขวางนะครับผม แล้วก็ ค่าเข้าชมสามร้อยเพียงๆนะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับส่วนลุงหลอดกะน่าจะนะครับน่าจะไปบ้านคุ้มนะจ๊ะสมาชิกนะครับแล้วเจอกันนะครับส่วนความชอบส่วนโตนะครับติ๊กสีแดงนะครับเป็นความชอบส่วนโตบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนโตครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับเป็นบั้งไฟหมานสำหรับลุงหลอดมื้อนี้ก็หมานนะครับอ่ะบั้งที่หนึ่งนครฟ้าหวนนะครับเอาบั้งที่หนึ่งนครคังใหญ่ครับบั้งที่สองนครฟ้าหวนนะครับบั้งที่สามโกวิดเบิกฟ้านะครับบั้งที่สี่สมคิดการเบาะนะครับบั้งที่ห้านะครับเคยวังหินนะครับผมอ่ะเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวข่ายไฟนะครับ ผู้ใดไปก็คอยโชคให้หมานคอยหวานเจี๊ยบๆนะครับผมอ่ะที่ลุงหลอดให้เป็นข้อมูลอ่ะประกอบการตัดสินใจซื่อๆนะครับบ่มีหยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนบั้งไฟอ่านาไลนะครับนาไลมากๆก็ มี ก้องฟ้า ฟ้าหลังฝน กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ สายพิณนะครับ ส.พรพิมลจังซี่นะครับผม แล้วก็จอเจริญสุขจังซี่นะครับผม โอ้ บั้งไฟเพชรสุพรรณนี่ก็ มื้อไฟล่าสุดก็ลุงหลอดว่ามันไปเชียร์กับผ่านอยู่นะครับ เพชรสุพรรณเป็นของดีราคาถูกนะครับ มื้ออื่นให้จับตามองนะครับ ราคาบ่สูง น่าจะหมุนแต่ต้องนะครับผม อ่ะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ